สวัสดีครับ วันนี้ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระนะครับของ CarryBoy นะครับ ตัวนี้เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่ดัดแปลงไม่เจาะตัวรถนะครับ ทั้งชุดนะครับก็จะมีตะแกรงพร้อมชุดขาจับคานขวางนะครับ ตัวชุดคานขวางอ่า คานขวางเองนะครับ จะเป็นตัวนี้จะจับเข้ากับราวลอยเดิมของตัวรถแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวตะแกรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ CarryBoy นะครับ ซี บี ห้า ห้า ศูนย์ เอ็น นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขนาดเมตรคูณเมตรหกสิบนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ อ่าขออภัยครับ ตัวนี้ดีไซน์สวยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ วัสดุดีไม่เป็นสนิมนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับ โอเคครับคุณลูกค้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ description หรือคำอธิบายด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีครับ